อ้าวแบล็กแจ็คไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดี แล้วจะโดนวางยาเป็นไงบ้างหายดีหรือยัง
เอิมเอิมนะ นายรู้ได้ไง
เออน่าฉันรู้แล้วกันฉันมีเรื่องจะบอก ในสามถึงสี่วัน จ้าอาจจะไม่รอดกลับมา พวกเราต้องรีบรักษา ไม่งั้นจะไม่มี ประธานมาแจ้งงาน
โอเค ฉันจะไปจ้างหมอที่เก่งที่สุดมารักษา
งั้นเธอเอาเบอร์นี้ไปหมอนี้เก่งสุดแล้ว
เบอร์นี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ใช่เตะหัวกูเลย
สวัสดีค่ะ คุณหมอช่วยมารักษาแฟนฉันหน่อยค่ะ
ที่ไหนครับ
โรงพยาบาลค่ะ
ไปรอเลยครับผมขอเวลาห้านาที
เดี๋ยวฉันพาไปที่โรงพยาบาลเอง
จ่านายโอเคนะ
กูขอให้มึงหายไวๆนะไอ้เพื่อนรัก
เออเออ กูไม่หากูตายแค่นั้นแหละ อีสปายกูเกลียดมึง
คุณคือคนไข้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผมคือคนไข้
ผมว่าดูจากอาการแล้วคุณโดนวางยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การรักษามีความเสี่ยงสูงที่คุณจะเสียชีวิตนะครับ แต่ถ้าอยู่ในมือผมไม่เสียชีวิตแน่นอนครับ
การรักษาใช้เวลากี่วันครับบอกได้ไหม
รักษาใช้เวลาหนึ่งวันครับ พักฝืนใช้เวลา สองถึงสาม วันครับ โหไอจ้ามึงตายเถอะ
กูจะไม่ตายโว้ย ไอ้เพื่อนเวรมึงจะให้กูตายกูจะรั่ว
ฮ่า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 
ฮ่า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 มรดกต้องเป็นของกู คุยนานและผมจะได้รักษา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคุยกับเพื่อนผมก่อน ปล่อยกูนะ ปล่อยกูสิ